สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ เม่อารีย์ครับ เราได้ทักมาหาผม หลายคนอาจจะคุ้นชื่อ คือเราครับ ประกอบกิจการอยู่ที่ ประจวบ ที่ว่าเปิดร้านอาหารครับ ที่ว่ามีลูกสาวขาย ร้านอาหารแล้วก็มีลูกเขยช่วย ซึ่งเล่ากับบ่ค่อยถือกับลูกสาวปานใด หากว่ายังจำได้ครับ ตั้งแต่ว่าเราเซาตุ่มเซาเหรียญไป เราก็เกิด สิ่งแบบดีๆเกิดขึ้นนี่ เยอะ พอสมควร แล้วก็2งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับงวดก่อนนะครับที่ว่าเลขมันออก895น่ะ คือเราฝัน ได้3ตัว ได้เงินอยู่ 2-3 แสนบาท คือเม่อารีย์เป็นคนฝันแล้วก็ลูกสาวเป็นคนซื้อ ลูกสาวขายของนี่ดีขึ้นเยอะมากเลย ลูกเขยกับซอยดีบ่ได้มีปัญหากันบ่ได้ปากเสียงกันเลย เรามีปัญหากันหลายหลายอย่างครับเรื่องครอบครัว แต่สักพักหลังจากที่ว่าเราเซาตุ่มยังไปแล้วครับคือ เราดีขึ้น เยอะมาก มื้อนี้เราก็ทักมาหาผมอยากจะมาคุยเรื่องฝันแล้วก็แกก็ได้สั่งเหรียญมหามงคลไปด้วย5เหรียญ เราก็บอกว่า อย่าลืมแถมปฏิทินให้แม่เด้อแม่สิเอาไปดูลุ้นเลขแม่นครับ ปฏิทินก็ยังได้อยู่ ปลาช่อนตากแห้งก็ยังได้อยู่แล้วก็น้ำพริกก็ยังได้อยู่ครับ มื้อนี้ผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟังก่อน คือไอ้895นั่นคือเป็นเลขความฝันเหมือนกันครับเราฝันได้แล้วก็ลูกสาวไปแปลเลขแล้วก็ไปตีเพิ่มเติม ก็เลยได้895 3ตัวตรง มื้อนี้ล่าสุดครับเราฝัน ว่า เราเนี่ย เห็นรถ ในหลวง รัชกาลที่10เราเฮ็ดกับข้าวอยู่ หน้าร้านเรานี่แหละ คือประจวบนี่แหละ รถ ตำรวจแล่นวิววิวข้างหน้าเต็มเลย แล้วก็เห็นรถคันหนึ่งที่ว่าแปลกกว่าเพื่อนคือเป็นสีทอง แล่นซ่า รถตำรวจก็แล่นซ่าเปิดไฟ ลีไฟยังคือวิ่งช้ามาก และก็มีรถคันที่แปลกที่สุดก็คือ รถสีทองเป็นออกสีทองไข่ครับ เป็นลักษณะเหมือนกับรถเบนซ์ ก็คือไม่รู้หรอกครับว่า เป็นรถผู้ใด ซึ่งเม่อารีย์ เราก็ยืนเห็นกับเขาอยู่เราก็เหลียวแนมอยู่ เราก็เห็นชัดมากเลยว่าเป็นรถของในหลวงร.10 แล้วก็ยกมือท่วมหัวเลยครับ ยกมือท่วมหัวเลย แล้วก็อธิษฐานสองอย่างครับ แกจำได้ว่าอธิษฐานในความฝันก็คือ 1 ขอให้พระองค์ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ 2 เราบอกว่า ขอให้ผู้ข้า มีโชคมีลาภ ได้เงินได้หลายเด้อสาธุ นี่คือ ความคิดของเม่อารีย์ในความฝันที่ว่าแกเอ่ยขอสองอย่าง ตอนที่ว่าเห็นรถในหลวงวิ่งผ่านหน้าร้านไป แล้วก็ฝันว่ายากหรอกครับ ฝันแค่นี้เอง ฝันสั้นๆ ฝันว่าเห็นขบวนเสด็จผ่านหน้าร้านเจ้าของไป เราเห็นกับเขาอยู่ เห็นกับเขาอยู่ เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นในหลวงร.10 รถน่ะ คือเป็นออกรถเหมือนกับสีเปลือกไข่ แต่ว่ามันออกเหมือนกับสีเหลืองทองๆ นั่นแหละ ไอ้งวดนี่เกี่ยวกับตีเลข เม่อารีย์ตีเลขไม่เยอะนะครับ เราบอกว่าเราตีเลขบ่หลายเลย เราตีเลขแค่สองหาง ก็คือเกี่ยวกับรหัสพระองค์ท่าน ก็คือ 904 กับ 910 แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยครับ ไอ้อายุพระองค์ท่าน 74 เราก็บ่ค่อยได้คิดอิหยังปานใด วันเกิด 28 เราก็บ่ค่อยคิดปานใด แต่ไอ้เราไปไอ้เกี่ยวกับรหัสพระองค์ท่านมากกว่า เพราะว่ารถที่ว่านำขบวนเสด็จนี่ ต่อหน้าและลับหลัง คือมันเยอะมาก มันหลายอีหลี เราก็เลยคิดว่า หรือจะเกี่ยวกับเลขของรหัสพระองค์ท่าน 904 กับ 910 นี่คือเลขที่ว่า เม่อารีย์ตี มีแค่นี้ครับ นี่คือความฝัน หากว่าหลายคนจะพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลขตัวอื่น กะบ่ว่ากันครับ กะลองพิจารณาเบิ่ง ความฝันก็มีแค่นี้ ไอ้ที่ว่า 895 เนี่ยก็คือ เราก็บอกว่าเราก็ฝันเห็นในหลวง ร.10 เช่นเดียวกัน เราก็เลยมาบอกความฝันให้ลูกฟัง ลูกก็เลยเอาไปตี ไอ้ใส่ พ.ศ. เกิดของพระองค์ท่านก็คือ 2495 เราก็ไปซื้อ 895 นั่นแหละครับ ที่ไปที่มาที่ว่า 895 ที่ว่าลูกสาวเพิ่นถืก ลูกสาวเพิ่นเนี่ย ได้โชคหลายอย่างมากๆ ตั้งแต่ว่าปีที่แล้วมาล่ะ ผมก็บ่ได้เว้ากับลาวเนาะ ตั้งแต่ไกลเกือบกลางปีมาจนฮอดปัจจุบัน เพราะว่าผมหยุดพักมาตั้ง 5 เดือน หลังจากที่ว่าช่วงนั้นครับ ลาวก็ขายของดีมาเรื่อยๆ ก็บ่มีหยังเกิด บ่มีหยังไอ้ที่ว่าทุกข์ๆ ยากๆ ลาวก็บ่ค่อยขาดสนปานใด คือบัดพอคิดอิหยัง อยากได้หยัง ลาวก็คิดแบบพอมีประมาณนั้นครับ ลาวก็บ่ได้เชื่อ ลูกสาวลาวเนี่ยคือเป็นคนไทยเนาะ เป็นคนค่อนข้างที่ว่าจะไม่เชื่อเรื่องงมงายประเภทนี้สักเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ว่าลาวก่อนที่ว่าจะเซาตุ้มไปนี่คือลาวก็มีปัญหาก็ลองกองแกงกับแม่ลาวเนี่ยตลอดเลย บ่ค่อยถูกกัน แต่หลังจากที่ว่าลาวเซาตุ้มไปครับ สิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้นหลายอย่างมากๆเลย โดยเฉพาะการค้าขาย ไอ้ที่ว่าขายของปกติซื้อของมาตุนไว้ 3-4 พัน 2 วัน 3 วันถึงจะหมด แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วที่ว่าลาวเซาตุ้มไปครับ คือตอนที่ว่าเม่อารีย์สั่งตุ้มไปนี่คือ ถ้าหากว่าบางคนยังจำได้ คือลาวสั่งตุ้มไป ลาวบ่ได้ให้ลูกสาวฮู้เด้ เพราะว่าลูกสาวเป็นคนที่ว่าหัวแข็ง หัวทันสมัยใหม่ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ ลาวก็เซาไป ลาวก็เอาไปห้อยอยู่ในร้านที่ว่าขายอาหารนี่แหละ ก็ขายดีมาเรื่อยๆ ขายดีมาเรื่อยๆ ประมาณนั้นครับ และก็สิ่งที่มันพีคนอกจากนั้นก็คือลูกสาวเอาไปฝัน ลูกสาวไปฝันว่าลูกสาวเห็นพระองค์หนึ่งแก่ๆ มาเดินบิณฑบาตอยู่ในบ้าน ถ้าหากว่าผู้ใดยังจำได้ครับ มาเดินแบบประมาณเหมือนกับมาขอข้าวขออะไรอยู่ในบ้าน หลังจากนั้นก็เสร็จปุ๊บ ลาวก็บอกว่า ผู้หญิงคนนี้คือคิดลูกสาวลาวเนี่ย คือประมาณว่า พระมาขอปัจจัยมาขอหยังหรือเปล่า ลาวก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ชอบ ประมาณนะครับ บ่ชอบ เขาก็เลยปฏิเสธไป แต่หลังจากที่ว่าเขาตื่นขึ้นมาครับ เขามาตกใจตรงที่ว่า เขาเห็นพระจริงๆ ที่ว่ามานั่งฉันข้าวอยู่ในร้านน่ะ หลังจากนั้นมาปั๊บ ความเชื่อเขาก็เลยเริ่มเปลี่ยนไป เขาก็ค้าขายดีขึ้น ขายของได้ปกติ 2-3 วันถึงจะหมดของ แต่ทุกวันนี้คือวันเว้นวันไม่เหลือ คือซื้อมาเช้า บ่ายก็ขายหมด ซื้อมาของหมด ของแทบจะไม่พอขายด้วยซ้ำครับ คือบางครั้งแฟนของเพิ่นนี่ต้องไปซื้อของประมาณสักเที่ยง ปกติเพิ่นจะปิดไอ้ร้านอาหารนี่ประมาณสัก 5 โมงเย็น แต่หลังจากนั้นเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ขายของมาไม่ขาดมือเลย ไม่ขาดมือ เพิ่นก็ว่า อุ้ย ได้เงินในมือตลอด เพิ่นก็เชื่อมาตลอดเลยครับ หลังจากนั้น ก็ลองพิจารณานะครับเด้อ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากสอบถามเรื่องตุ้มเรื่องเหรียญ เหรียญน้อยเหรียญใหญ่ ก็ลองมาทักมาสอบถามได้ครับ สิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้โดยที่ว่าเฮาบ่ต้องเชื่อครับ ปาฏิหาริย์มันก็มาเรื่อยๆ มื้อนี้ผมก็มาให้ทุกคนได้พิจารณาเพียงเท่านี้ครับ อันนี้เป็นความฝันที่ว่าเราอยากจะเล่า แล้วก็ขอบคุณเม่อารีย์หลายๆครับ ที่ว่าลาวเซาเหรียญไปอีกนะครับ ให้ทุกคนสมหวังดังใจนะครับเนาะ 17 มกรา 69 กราบขอบคุณเม่อารีย์หลายๆครับผม